เฮ้ยคนเก่าๆทั้งหมดเนี่ยเจ๊หม่ำอยู่ไหม
เจ๊หม่ำอยู่แต่ก็เจ็บออดออดแอดแอดนี่เพิ่งกลับมานะก็ย้ายครอบครัวย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่เชียงรายกัน ย้ายไปนู่น เจ๊หม่ำ
เออ
จำได้ไหมเนี่ย
ไอ้ก้อน
โอ้ก้อน ก้อนไหนอะเนี่ย
ตาก็ไม่หูเหอไม่ค่อยดีแล้ว
เออ
เจ๊หม่ำ
เออเออ
จำไม่ได้จริงเหรอ เนี่ย
ผัวอีแตงว่ะอยู่ใต้อะ เออ
คนละคนกันแล้ว
เออกระเพื่อยิ้มอะไรแล้ว เออเจ็บคอ
อันนี้จำได้แก่เห็นไหม
เจ็บคอไปหาหมอมาแล้ว
เป็นไงอ่ะ
หมอให้ยาแก้ริดสีดวงมากินแล้วหายแล้ว เท่งอ่ะ
ใช่
เอ้ย
ยังจำได้นะ
เออได้ข่าวว่าเป็นไรไม่ค่อยเข้าบ้านเข้าช่องอะเป็นไรเพราะอะไร อ่า
ชีวิตแล้วนี่อยู่คนเดียวใช่มั้ย
เขายังคุยกับแฝดเสียไปนานแล้ว
ลูกน้องไปไหนอะเจ๊จูอะ
ลูกเนาะ เจ๊จูไม่มี
อะไร
เอา
เจ๊จูที่อยู่ตรง
เอาเอาให้ตายกันไปข้าง
อะไรวะแล้วก็เห็นช่วยเสิร์ฟช่วยอะไรอยู่
เออเออแล้วเมียเองเป็นไงสบายดีแล้วไอ้ปูอ่ะ แกเล่นทำงานอ่ะปูทำงานพัทยาจำไม่ได้ไง
ปูไหนเนี่ย
อ่า อ่าพูดกันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันครับ
พออายุมากแกหลงหลงลืมลืม
หลงหลงลืมลืม
อืม
เออ
บางทีไปไปเชียงรายก็ลืมกลับบางบัวทอง
สติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเอาอะไรไหมล่ะวันเนี้ย
มีอะไรกินบ้างอะน่ะ
มีหลายอย่างละขั้นหัวอีกฮะ
ผัดถั่วไหมผัดถั่วใส่กะปิไหม
เออ
มีน้ำอะไรกินบ้างเจ๊หม่ำ
มีหลายน้ำ
ขอน้ำประปาปั่นแก้วงั้นน่ะ ชอบกินชอบกินคอลีน มีป่ะ
อ่ะ กินกันก่อน อืม
เออเจ๊หม่ำนี่ขนมันไม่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 ใช่เตา
แกหลงลืมเราสั่งแบบผัดถั่วแกเห็นนะยังไม่ลืมผัดเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
กินไปก่อนเดี๋ยวค่อยผัดทีหลัง
อืม
ไม่ได้ว่า
ผมผมอยากได้เมียผมคืนอ่ะ
เมียคนไหน
เมียคนนี้แหละ
คนที่เป็นมายากลเนี่ยเหรอเขาก็ยิ้มให้อยู่นะตอนนั้นน่ะ
เขาเป็นช่างเขาเป็นช่างเสริมสวย
ที่ ที่วัดเขาก็ยิ้มให้อยู่นะที่วัดน่ะก็เจอวันนั้นน่ะหันหน้าไปตันหน้ากันเลยยิ้มใจกัน นั่งข้างๆข้างๆกับเมียด้วยก็ดีที่ไม่เห็นกันหันหน้าเขาดีใจใหญ่เลยเฮ้ยน้อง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 เอ๊ะมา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 ใครมาน้องก็ไปหันไป ยิ้มกล้ามขึ้นเชียร์กล้ามปูขึ้นเชียร์
อืม กามแก้ม
ไม่เล่นอะไรเลย
นี่เอา
นั่นนั่นเปลี่ยนเรื่องอีก เออ
ไม่ใช่ตอนนี้เขาเอาเมียผมไป
ยืนยืนเงียบในที่วัดไม่กล้ากระดุกกระดิกไปไหนไงกลัวเมียเห็นไง
โอ้ยเป็นใครใครเงียบเป็นมึงมึงยังเงียบเลย
ก็ลองคุยดิ
แต่แต่ แต่นี่เสียงหลงใช่ไหม เขาเขาเรียกกันพ่อแม่ใช่ไหมเมียเรียกว่าไงนะ
คุณพ่อ
คุณคุณพ่อตอบว่าไง
เออว่าไงคุณแม่
ตกใจมีความผิด
เมียนางแก้วเมียไอ้โหน่งเนี่ยให้คืนดีกัน
เออดีแล้วแหละเมียใครใครก็ต้องรัก
นะ ใช่ใครก็รักทั้งนั้นแหละ
ใช่ถูกแล้วมันก็ชั่ววูบแค่นั้นแหละ
ได้ได้
ไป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  ไปเดี๋ยวฉันไปเคลียร์ให้
เจอกันที่วัดวันนั้นก็ยิ้มให้เขาอยู่แล้วหรอก
ยิ้มยิ้มยิ้มไม่ได้ตั้งใจยิ้ม
ยิ้มยิ้ม ดีใจว่าดีใจว่าวันนั้นดีใจที่วัดอะ
ดีใจที่ไหนเราเออเอ๊ะพ่อมาหา
ครับ
อันนี้นี่ อันนี้ยาอะไรอ่ะ
อย่าพออมไปแล้วพูดแล้วก็เชื่อแล้วหมดเลย
มี
หรือฟื้นความหลัง
มีอย่างเดียวมียาอะไรไหมแบบ
พี่ใจดีนะ
ที่พาเพื่อนเมียเข้าโรงแรมแล้วเมียจับได้อ่ะ มีไหม
ยาอะไรอะ
ที่พาเพื่อนเมียเข้าโรงแรมอ่ะ
แล้วแล้วเมียจับได้
เออมีไหมมีไหม
ไปรู้มาจากไหนเนี่ย
มีไหมล่ะ
เขาเรื่อง
มีไหมเนี่ย
โอ้ยนรกกินหัว
ไอ้นี่นี่ขนาดเพื่อนเมียแท้ๆ
เออ
รู้อะไรไม่ได้
เรื่องจริงเลยเนี่ย
ฮะ
เรื่องจริงเลยฮะ
ในเรื่องในเรื่อง
หลอกเพื่อนเมียไปกินข้าวเมีย แล้วเพื่อนเมียรู้จักกันด้วย
อะไรอ่ะใช้ยาอะไรอ่ะ
ยาคลายความจำ
เอ๊ะนึกว่าแต่เป็นแต่เฉพาะพวกเรา
นี่อะไรเนี่ย
นี่
อันนี้เสื้อครับเสื้อคุณมัม
อ๋อเหรอ
แฟนคลับชอบ
อันนี้เป็นเสื้อภาคเหนือเหรอ
นี่ที่ภาคเหนือ
ครับผม
ใครซื้อให้นะ
คุณหนิง
ตอนนี้คุณหญิงทำธุรกิจเลยนะ
คุณหนิงขายโทรศัพท์มือถือ
อ๋อเขาหม่ำลงทุนให้
ผมไม่รู้ว่าลงหรือเปล่านะแต่ร้านใหญ่กว่าใครเพื่อน
อยู่ในห้างฮะอยู่ในห้างว่ะ
เฮ้ยอยู่ข้างนอกก็ร้อนนะนี่ เออ
เป็นตาคนแล้วมึงก็ยังทำตัวสเปะสปะงี้เลย
ถือว่าเด็กคนนี้ดวงดีมากนะ
น้องนาฬิกา
ดวงดีเนี่ย
ออกมาแล้วครอบครัวนี้ไม่ลุมกิน เอออย่างนี้มันต้องจู่โจม
เฮ้ยกลิ่นอะไรอะ เหมือนอะไรตายอะ
ปวดตดเลยตอนนี้ว่ะ
มันเน่ามากเลยอะอะไรตายอยู่แถวเนี้ย เออ เฮ้ยเหม็นนะเฮ้ยเหม็นจังเลย
เหม็นมากเลย
เฮ้ยเธอเหม็นมากเลยเธอไปนั่งนู่นเลย
ผมรอคุณอยู่
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเป็นใครอะฉันฉันนั่งกับเธอไม่ได้นะเธอไปนั่งนู่น
อืมโอ้ หืม
อืมเหม็นมากเลยอะเธอไม่อาบน้ำเหรอ
อาบทำไมคนสะอาดนานๆอาบที พวกโสโครกอาบทุกวันเอ๊ะเรียกอะไรเรียกแม่ทำไมนะเรียก
ชอบเล่นเกินตลอดนะมีบอกกี่ครั้งแล้วพี่โหน่งมีบอกกี่ครั้งไม่ใช่ลูกปูนะ ห้ามเล่นแบบนี้
ก็ไม่อยากเล่นเกินแล้วกันรูปในไอจีมันเย้ายวน
เดี๋ยว
ผมแคปไปหมดทุกรูป
พี่น้อง
เออ
ไป
ในรูป
ฉันคุยกับเธอไม่ได้เธอเป็นคนจนไป
เอ้ยมันเป็นอะไรจนมันผิดตรงไหนอะจนมันไม่มีของที่ต้องการหรือไงวะ
พี่มีแต่มันเล็ก
เฮ้ย
ใครเชิญเองเข้ามาในบ้าน
ก็ไม่มีใครเชิญ
เข้ามาทำไม
มาหาลูกสาวแม่ง
ลูกกูไม่ได้ชอบมึง
แต่ผมชอบ
ไปทำไม
ปิดประตูเล่นทั้งแม่ทั้งลูก